ก ใส่เข้าไปให้หมดเลยพริกนะคะนัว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 
มันหลุดเอง
โคเลโคเลจริงๆแล้วอะเราไม่ควรกินตอนดึกเว้ยเพราะว่าพอเรากินเข้าไปแล้วอะน้ำย่อยอะมันจะยังย่อยไม่ทันเป็นกรดไหลย้อนแต่ถามว่ากินไหมกิน
หอมมาก ตอนนี้หอม
โอ้ทำเร็วจังเลยเพิ่งเที่ยงคืนสิบหกเองค่ะคำเตือนไม่ควรทานอาหารก่อนนอนนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะมีความสุขเกินไป
ไว้
อืม เผ็ดมาก อยากบีบมะนาวเพิ่ม
ใส่กุ้งสดเข้าไปเพิ่ม ใส่หมูยอเข้าไปนิดหน่อยมะเขือเทศอีกนิดถั่วฝักยาว กินคู่กับผักชีฝรั่ง
กูว่าซื้อใหม่เถอะ <laughs> เผ็ดมากถ้าใครไม่กินเผ็ดแนะนำให้ใส่พริกแค่ครึ่งซองก่อนนะคะ เป็นยำที่เผ็ดมีความหนัวปลาร้า ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะคะ